น้ำมันเดือดเลยนะคะ เอากระเทียมลงไปก่อน หั่นพริกนะคะ หั่นพริก ใส่หมูลงไปนะคะ ผ่อนไฟนิดนึง หมูที่เราหมักไว้นะคะ อ่าสวัสดีค่ะบอส หลับเหมือนกันค่ะตื่นสายเลย ทีแรกว่าจะตื่นตั้งแต่ตีห้า หลับ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย นะคะ ดูคลิปไปดูคลิปมาหลับไป อ้าวยังไม่ไปดูคลิปให้พี่ข้าเลยนี่หว่า เปลี่ยนร่างแล้วค่ะไม่เจอหาไม่เจอ อ่าเดี๋ยวค่อยนอนผัดเสร็จก็นอนก็ได้ แป๊บเดียวขึ้นบ้านเลยนะ เติมน้ำลงไปนะคะกระทะจะไหม้แล้ว แล้ว <laughs> ดีนะยังสะดุ้งตื่นอยู่จะได้ตัดคลิปทัน <laughs> นะคะ <laughs> นางวันนี้นักษานักษาสวัสดีจ้า มาทำกับข้าวใส่บาตรกัน ตื่นสายวันนี้ยังไม่ได้ดูคลิปให้น้องเลย <laughs> พี่ตื่นเพิ่งเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นนั่นเนี่ย นอนหลับน่ะ นอนหลับช่วงประมาณตีสี่เนี่ย ค่ะแล้วก็ เอากล้องมาใกล้ๆนะ เตรียมเครื่องก่อนนะคะน้ำมันหอย เครื่องก็อยู่ใกล้ๆมือนี่แหละ ตื่นมาโห เราก็รีบไอ้นั่นเลย เดี๋ยวไม่ทันพระ พระมาหกโมงครึ่ง เห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางที่เหลือนะคะใส่ลงไปเลย ผัดเห็ดฟางให้สุกก่อนนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ถือชอบน้ำมันหอยเยอะๆนะ ไม่ไม่เลี่ยนนะ เร่งไฟนิดหนึ่งนะคะ เออคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเนาะ คนชอบก็ชอบใส่น้อยก็ไม่ได้นะเธอ ไม่ชอบใส่น้อยถ้าถ้าผัดผัก ใครใส่น้อยให้ผิดใจเลย พิษตับแบบ ไม่อร่อย น้ำแห้ง ใส่น้ำนิดหน่อย ขวดใหญ่ขวดหนึ่งไม่ถึงเดือนนะถ้าสือผัดผัก ถ้ากินผัดจะเยอะ หมักหมูก็ยังใส่เลย อ่ะใช้ตะหลิวอันไหนกันแน่ <laughs> เตรียมตะหลิวสองอันเลย ใช้อันไหนกันแน่เนี่ย ไม่มีต้นหอมเลยนะ นะคะแล้วก็ ที่บ้านขวด คงสามปียังไม่หมดเลย บ่นไปคนแก่นะวันนี้น้องสาวไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปสนใจ คนแก่จะชอบบ่นหน่อย เราปล่อยไปเลยเรายังไม่แก่ <laughs> เรายังไม่แก่เราไม่ต้องบ่นเราไม่ต้องไปสนใจคนแก่ปล่อยให้บ่นเลย เนาะ <laughs> คุณชัดชัยสวัสดีค่ะ ปล่อยเลย <laughs> นะคะจะ น่าทานไหมคะสีสัน ชิมนิดหนึ่ง โอเคแล้ว ความนัวความหวานก็โอเคแล้ว <laughs> ผ่อนแก๊สนะคะผ่อนแก๊ส มีอะไรอีกทำไหม อันนี้ใส่บาตรนะคะ ได้ที่เลยนะคะได้ที่เลยนะคะจะยกลงเนี่ยนะคะ อันนี้ผัดกิน เนี่ยมีกับข้าวเก่าอยู่ ต้มปลายังไม่หมด เดี๋ยวที่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดผัก เราไม่ใส่เนื้อเขือนะ เราไม่ต้องใส่หรอกไม่ ไม่ต้องใส่เพราะอะไรเพราะมันไม่มี ใช่ค่ะ คิดเราอยากให้ตัดคลิป เดี๋ยวยังไม่เสร็จ ตัดคลิปเอา พอได้ลงช่อง ไม่ใช่ว่าขึ้นไลฟ์สดจะไม่ตัดอ่ะนะ ยังไม่เสร็จ ยังอีกยาว อ่ะสิบสองนาทีเองเหรอ นี่ผัดผักอะไรเร็วจัง <laughs> ผัดผักอะไรเร็วจัง แล้วก็ตักออกก่อนนะคะ ที่จะผัดผักอีกรอบหนึ่ง ตัดคลิปเดียวนี้ก็พอคลิปสองเราจะซ้ำกันกับคลิปก่อน เพราะจะผัดผักกวางตุ้งจีนนะ กลัวซ้ำกัน นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเซ็ตปากกัน เหรอ เดี๋ยวพี่จะติดบ้านทางไง เวลาพี่ขึ้นน่ะ จะได้นะน่าจะผัด ผัดผักนะคะ แล้วก็ <laughs>